สวัสดีครับ ผมนายกันตพงศ์ศรีบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพ้อ ปัจจุบันอายุ 48 ปี พักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 425/1 หมู่ 1 ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านชายคลอง จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนรัตภูมิวิทยา จบปริญญาตรีวิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์จากสถาบันราชภัฏสงขลา จบปริญญาโทการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2540 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยา สังกัดกรมสามัญศึกษา จังหวัดนครศรีธรรมราช อาจารย์หนึ่งระดับ 5 โรงเรียนปากจาวิทยา ครูชำนาญการโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 สงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ครูชำนาญการโรงเรียนศรียาภัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 11 วันที่ 1 มีนาคม 2562 รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรับร่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุพ้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 มีความยินดีและนับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมาร่วมงานกับผู้บริหารสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เพื่อการพัฒนาการศึกษาของนักเรียนและเยาวชนต่อไป หลักการบริหารสถานศึกษาได้น้อมนำหลักการบริหารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ข้อคิดในการทำงานส่วนตน วิธีการเส้นทางอาจจะหลากหลาย จุดหมายและความสำเร็จคือสิ่งที่ต้องการ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านคิดว่าผมและโรงเรียนบ้านพรุพ้อสามารถทำได้ พวกเราชาวพรุพ้อยินดีให้บริการขอบคุณครับ